หากใครกำลังมองหานิยายจีนที่เนื้อหามีความเข้มข้นมากค่ะ ก็ขอแนะนำเรื่อง รัตติกาลสิ้นสูญ คำโปรย เซินเตี้ยนเถียนคือคุณหนูรองจวนอัครเสนาบดี แต่มารดาผู้ให้กำเนิดมีสถานะต่ำต้อยเป็นเพียงอนุภรรยา นางไม่อยากเป็นอนุภรรยาของผู้อื่น เหมือนเช่นมารดา จึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อหลีกหนีชะตากรรมอันบัดซบนี้ แต่เหตุไฉนยิ่งต่อสู้ดิ้นรน ชีวิตของนางก็ยิ่งบัดซบลงเรื่อยๆเลยเล่า ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหา ก็ขอฝากเพื่อนๆ ติดตามเราผ่านทาง YouTube Channel ของ Sloth Gangster รวมถึงกดสั่นกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลใหม่ๆที่เราอัปเดตอยู่ทุกๆสัปดาห์เลย รวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะจ๊ะ นิยายเรื่องนี้ก็สามารถหาอ่านได้ใน เมบ อีบุ๊ก ค่ะ ผู้แต่ง Mingmada มีทั้งหมด สาม เล่มจบค่ะ ตัวละครหลักของเรื่องก็คือเซินเตี้ยนเถียนค่ะ ต้องเป็นผู้หญิงที่มีความสวยงามนะคะ แล้วก็มีความสามารถค่ะ ขึ้นต้นเรื่องค่ะ พวกเราก็อยู่ในเมืองฉางอาน แคว้นต้าถัง รัชศกไคหยวน ปีที่ ยี่สิบ เซินเตี้ยนเถียนต้องบอกว่าเป็นโฉมงามนะคะ อายุเพียงแค่ สิบหก ปี ก็สวมชุดคลุมขนสัตว์นะคะ แล้วก็เดินผ่านหิมะปรอยๆนะคะ ไปยังเรือนหลันฝูอย่างเร่งรีบ โดยมีสาวใช้ที่ชื่อสีผิงคนสนิทติดตามไปด้วยค่ะ เธอก็พูดว่าเร่งเท้าเขาหน่อยเถิดท่านย่าให้เจินมัวมัวมาตามตัวข้าด้วยตัวเองเช่นนี้ เกรงว่าจะต้องมีเรื่องสำคัญอย่างแน่นอน สาวใช้ก็รีบตามนายไปค่ะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือเรือนฮูหยินผู้เฒ่า ก็นั่งอยู่ตรงกลางค่ะ คุณยายก็มีเส้นผมนะคะ เป็นสีขาวแล้วก็ถูกรวบก้าไว้ แล้วก็มีปีก มีปิ่นหยกนะคะ มีค่านะคะ บิดาที่เป็นอัครเสนาบดีเซินจงหันเนี่ย ก็นั่งอยู่ทางฝั่งขวา สตรีที่นั่งอยู่อีกข้างหนึ่งชื่อเจ้าซื่อเป็นฮูหยินเอกค่ะ ฝั่งซ้ายก็คือเซินเซินเหยาเป็นพี่สาวที่ถือกำเนิดจากฮูหยินเอก ซึ่งมีอายุมากกว่าตัวนางถึงสองปีค่ะ แล้วถัดมาก็จะมีเซินจิงเชา ก็เป็นน้องชายที่เกิดปีเดียวกับเธอค่ะ เพียงแต่ว่าอ่อนเดือนกว่า ก็เกิดจากฮูหยินเอกเช่นกันค่ะ ส่วนตัวเธอนี้นะคะ เป็นบุตรีที่ถือกำเนิดจากชูอี้เหนียงหรืออนุภรรยา มาถึงเธอก็ทำการคารวะท่านย่าคารวะท่านพ่อท่านแม่ค่ะ แล้วเธอก็นอบน้อมนะคะ ด้วยกิริยาแช่มช้อย อย่างคนที่อบรมมาดีค่ะ ความจริงมารดาของเธอเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นถึงบุตรสาวสายตรงจากภรรยาเอกของขุนนางกรมพิธีการ ที่เป็นแม้คุณตาก็เป็นแค่ขุนนางขั้นห้า แล้วก็พ่อแม่เนี่ยของเธอเนี่ยก็รักกันมาก่อนนะคะ แต่ว่าเกิดราชโองการสมรสพระราชทานขึ้น ก็ทำให้บิดาเนี่ยต้องสมรสกับเจ้าเฟยหยางธิดาจากจวนเจิ้นกัวกง ทั้งคู่ก็ยังคงรักกันค่ะ บิดาก็แอบลอบมาพบรักกับมารดา ในที่สุดเธอก็เลยยอมที่จะตกแต่งเป็นอนุภรรยาค่ะ เมียหลวงก็ไม่ยอมสิคะ ก็ มีการไม่ยอมความกันนะคะ แข่งแย่งกันอย่างลับๆ มารดาของเธอพลาดท่าถูกเจ้าซื่อเนี่ยใส่ความว่าลอบขโมยสมบัติของตระกูล แถมยังบังอาจมาวางยาพิษท่านย่าอีก บิดาแม้จะรักภรรยาคนนี้แต่ก็รักมารดาของตนเองค่ะ สุดท้ายก็เลยลงโทษขับไล่มารดา แล้วเธอเนี่ย ไปตั้งแต่ตอนที่เธออายุเพียงแค่เจ็ดขวบค่ะ ไปย้ายไปอยู่ที่เมืองหยางโจวนะคะ แล้วเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพออายุสิบห้า เพิ่งจะผ่านพิธีปักปิ่นนะคะที่ชนบท บิดาก็เรียกเธอกลับมาที่เมืองหลวงค่ะ ฮูหยินผู้เฒ่าค่ะก็ไม่ได้เอ็นดูเธอเท่าไหร่นักนะคะ ก็มาถึงก็อะเอ่ยวาจาเลยว่า เนี่ยมีเรื่องสำคัญอาจารย์มาแจ้งให้ทราบว่าวังหลวงกำลังจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับ จิ้นหนิงหัว ที่มีชัยเหนือกองทัพม่อเป่ย ข้าก็จะให้เจ้าเนี่ยติดตามงานเลี้ยงในวังด้วย เพราะว่าอยู่หยางโจวมานานเกรงว่าจะไม่รู้ธรรมเนียมของวัง เข้าวังครั้งแรกเนี่ยจะผิดพลาดไม่ได้ สองวันนี้ข้าจะให้เจิ้นมัวมัวเนี่ยอบรมเจ้าเรียนรู้ให้ดีแล้วกัน ต้องพูดว่าปกติค่ะ บุตรอนุเนี่ยไม่ได้เข้าวังหรอก แต่นางเอกค่ะเป็นผู้หญิงที่รูปโฉมเนี่ยงดงามกลิ่นกายหอมกรุ่นมาตั้งแต่กำเนิด เรียกว่าเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งของหยางโจว แม้แต่ตอนที่เซินเตี้ยนเถียนเนี่ยมาถึงเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ฮูหยินผู้เฒ่าเนี่ยก็ถึงได้คิดว่าไม่ใช่แค่หญิงงามแค่หยางโจวแล้วน่าจะเป็นถึงหญิงงามอันดับหนึ่งของต้าถังเลยทีเดียว ก็เลยคิดจะค้ากำไรกับหลานสาวค่ะ ส่วนเตี้ยนเถียนเนี่ยก็พยายามกั้นน้ำตาไม่ให้ไหลรินแอบมองบิดาหวังว่าบิดาจะพูดทัดทานคุณย่า บิดาก็เพียงแค่เออเหมือนฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ฉันไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น ซึ่งต้องพูดว่าตำหนักบูรพาเนี่ยมีพระชายาเอกผู้สูงศักดิ์เป็นถึงองค์หญิงต่างเมืองเป็นนายหญิง พี่ใหญ่ของเธอเนี่ยไม่อยากแต่งงาน ก็เลยคิดจะผลักภาระตำแหน่งหน้าที่ตัวนี้ให้กับเธอค่ะ ถึงแม้ว่าเธอจะได้ไปทำงานหน้าที่ในตำแหน่งชายารองขององค์รัชทายาท แต่องค์รัชทายาทตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพค่ะ หมอหลวงก็ถวายการรักษาแต่อาการก็มีแต่ทรุดลงทรุดลงนะคะ ก็เหมือนกับส่งให้เธอเนี่ยเหมือนไปตายเอาแทนพี่สาวเนี่ยแหละค่ะ แต่เธอก็ขัดคำสั่งของทุกคนไม่ได้ ความน้อยเนื้อต่ำใจก็ทำให้เธอรู้สึกว่าทำไมเนี่ยเธอต้องรับของเหลือเดนจากคนอื่นด้วย เธอเนี่ยเป็นลูกอนุแล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้บุตรของเธอเนี่ยต้องมาเป็นแบบบุตรของอนุอีก เธออยากจะเป็นชายาเอก เป็นเมียเมียเอกเนี่ยแหละ ทีนี้เธอก็เลยตั้งใจว่าจะทำทุกอย่างค่ะ เพื่อที่จะช่วยเหลือตัวเองละ ตัดฉากมาที่การเดินทางมาถึงที่วังหลวงนะคะ เธอก็เดินตามคนอื่นลังท้าย ก็เห็นแววตาของหลายคนเนี่ยเหยียดหยาม แล้วก็แยกเหมือนแยกชั้นกับเธอคือบุตรของ เอ่อผู้หญิงเอกก็สูงส่ง เธอเป็นบุตรอนุเนี่ยช่างแบบน้อยเนื้อต่ำใจยิ่งนักค่ะ ทว่าน่าแปลกนะคะที่พี่สาวเนี่ยปกติต้องแต่งตัวเฉิดฉาย แต่คราวนี้กลับดูเรียบง่ายมาก ในขณะที่ตัวเธอค่ะถูกประคบประโคมแต่งชุดหรูหรามีเครื่องเพชรพลอยนะคะมาประดับค่ะ ทำให้เธอเนี่ยยิ่งงดงามยิ่งขึ้นจนแบบต้องมีคนเนี่ยเหลียวมองเลยทีเดียว มันก็คือแผนของทางฮูหยินเอกที่อยากจะผลักดันให้ ตัว ลูกอนุคนนี้นะคะ เป็นที่ดึงดูดสายตาของฮ่องเต้และฮองเฮา จะได้ไม่เอาลูกสาวตัวเองไปค่ะ เธอก็นั่งไปยังที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นผู้ชายที่มีดวงตาอบอุ่นนะคะ เธอก็ยิ้มให้กับเขาด้วยความเขินอายค่ะ ผู้ชายคนนั้นก็คือเว่ยอ๋องซือจือค่ะ เขาเนี่ยก็มองกวางน้อยอย่างพึงพอใจค่ะ ต้องเรียกว่าเป็นคนรักกันนะคะ ที่แอบแบบว่าเหมือนแอบคบกันลับๆนะคะ ฮ่องเต้และฮองเฮาก็เสด็จค่ะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยนะคะก็อยากที่จะประกาศชัยชนะนั่นเอง แล้วก็ขอแต่งตั้งให้เจิ้นหนิงโหเป็นหัวกัวกง แล้วก็ประทานพระราชทรัพย์ตามนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ให้ชายหนุ่มนะคะ ที่เป็นกัวกงคนใหม่เนี่ยลุกขึ้นมาน้อมรับองค์การจากหมากงกงขันทีใหญ่ค่ะ ซึ่งเซินเตี้ยนเถียนเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรเลยนะคะ เธอเนี่ยก็ไม่ต้องการให้ฮ่องเต้ฮงเฮาเนี่ยมาสนใจเธอค่ะ แต่สายตาของเธอก็เหลือบไปมองเห็นฮวงโกกงค่ะ ที่เขามองเธอด้วยสายตาที่แบบทำให้เธอรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว รู้สึกขนหัวลุกจนต้องรีบก้มหน้าก้มตาเลยล่ะ เคยได้ยินชื่อเสียงเรื่องสุรานารีเฉาโฉยิ่งนัก แถมยังมีฮูหยินเอกฮูหยินรองอนุภรรยามากมายอยู่ในจวนไม่รวมคณิษฐา ที่เลี้ยงดูนอกจวนอีกค่ะ เธอเนี่ยก็พยายามทำใจให้สงบนะ แล้วก็รับประทานอาหาร แล้วก็ฟังพวกคนอื่นเขาซุบซิบนินทาไป ก็ได้ยินว่าเนี่ยฮั่วโกกงอีกแล้ว น่าเสียดายจริงๆ ฝีมือเนี่ยลบระดับเทพ เป็นอนุชาร่วมอนุทรของฟาบาท แต่ว่าสตรีนางเดียวเนี่ยทำให้อู่อองกลายเป็นคนเสียสติ ตัดขาดจากผู้คนกักขังตนเองเมามาอยู่ในตำหนัก ฝ่าบาทเสด็จไปตำหนักด้วยก็ยังเสียมารยาทไม่ยอมออกพบเลย อีกคนนึงก็พูดว่าโอ้ยวีรบุรุษไม่อาจ ผ่านด่านสาวงามไปได้หรอก แม้อ๋องเนี่ยจะป่าเถื่อนกระหายสงคราม แต่ว่าก็ยากที่จะผ่านด่านนพเคราะห์นี้ อีกคนนึงก็เลยนินทาว่าเนี่ยไม่รู้ว่าพระชายาเนี่ยจะงดงามปานใดนะถึงได้ลุ่มหลงจนเสียสติแบบนี้ สามปีก่อนเนี่ยถึงกับสั่งปิดสะพานตรงเหมินเลยนะ อาละวาดกลางเมืองหลวงเลย เนี่ยกำลังทหารก็บุกรุกตำหนักเว่ยอ๋องอีกอย่างไม่เกรงกลัว แม้กระทั่งเธอเนี่ยจากไปแล้วนะ อูอ๋องก็ยังจมอยู่กับความเศร้าทุกข์ตรม ไม่ยอมอภิเษกพระชายาคนใหม่เลย ซึ่งเซินเตี้ยนเถียนก็ขมวดคิ้วแล้วก็รับฟังค่ะ เพราะว่าคนที่อู่อองเนี่ยมีปัญหาก็คือเว่ยอ๋อง คนรักของเธอ ตอนที่เธอเพิ่งมาอยู่เมืองหลวงได้แค่ปีเดียวเนี่ย ยังไม่เคยรู้จักอู่อ๋องหรอก แต่ก็เคยได้ยินจากเว่ยอ๋องซือจือ ก็นามของเขาเนี่ยชื่อว่าหลีเหยียนสิง ก็เป็นน้องชายของฮ่องเต้ค่ะ เป็นศักดิ์นะคะ เป็นท่านอาเก้าของเว่ยอ๋อง แต่เว่ยอ๋องเนี่ยบิดาของเว่ยอ๋องซือจือเนี่ยก็เป็นพี่ชายต่างบรรดาของอู่อ๋องนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อครั้งที่ฮ่องเต้องค์ปัจจุบันครองราชย์เนี่ย ครั้งนั้นเนี่ยอนุชาเนี่ยก็อายุ สิบสาม ปีค่ะ ก็มีนิสัยก้าวร้าวเกเร เป็นอันธพาลเหลวไหล ฮ่องเต้ก็เลยสั่งเนรเทศให้ไปอยู่ชายแดนนะคะ แล้วก็พระราชทานให้เป็นอู่อ๋อง ถึงกับมีเอ่อเป็นเจ้าศักดินาแห่งเมืองอู่เว่ยเลยทีเดียว แถมยังได้ตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ประจำด่านเหอซี มีกำลังป้องกันไม่ให้พวก กองทัพส่งหนูเนี่ยลุกลานต้าถัง แล้วเขาก็ไม่เคยเข้ามาเมืองหลวงอีกเลย แรกเริ่มมีทหารแค่หมื่นนาย ใช้เวลาเพียงสามปี มีทหารถึงสามแสนนาย ไปรบที่ไหนเนี่ยก็ต้องเรียกว่าศัตรูเนี่ยพ่ายแพ้ยับเยินเลยทีเดียว แถมยังมีนิสัยประหลาดอารมณ์แปรปรวนเป็นปีศาจกระหายสงคราม เข็นฆ่าคนไม่พอยังชอบสะสมศีรษะแม่ทัพของศัตรู มาอีก ฮ่องเต้เนี่ยก็ทำการเรียกเขากลับมาที่เมืองหลวงก็เพิ่งรู้ว่าอ้าวอูอองอภิเษกชายาเอกแล้วหรือนี่ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์ร้ายอะไร เขาอยู่ที่เมืองหลวงไม่ถึงปี พระชายาเอกก็ตายไปในค่ำคืนเทศกาลหยวนเซียน เขาถึงกับคุ้มคลั่ง สั่งให้ทหารเนี่ยปิดสะพานตงเหมินที่เป็นสะพานกลางใหญ่เชื่อมตลาดทั้งตะวันออกและตะวันตก ไม่ให้คนเนี่ยสัญจรถึงสามวันสามคืน การกระทำก็อุกอาจ บุกรุกตำหนักเว่ยอ๋องกล่าวหาว่าเว่ยอ๋องเนี่ยลักลอบเป็นชู้กับภรรยาของตนเอง เป็นเหตุให้นางต้องตาย ซึ่งเป็นเรื่องที่ฉาวโฉ่เอามากๆเลย หลังจากนั้นเขาก็ขอถอนตัวจากราชสำนักค่ะ แล้วก็กักขังตัวเองอยู่ในตำหนักค่ะ ตัวเซินเตี้ยนเทียนก็เลยรู้สึกรังเกียจอูอ๋องมาก เพราะว่าคนรักของเธอเนี่ยแสนดีอบอุ่น แต่ถูกอูอ๋องเนี่ยกระทำการป่าเถื่อน แล้วก็กล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรม ทำให้บิดาของชายหนุ่มเนี่ยได้รับความสะเทือนใจจนป่วยหนัก สาวใช้ก็มาสะกิดบอกว่า เรียนคุณหนูลองเซินเว่ยอ๋องซือจือแจ้งว่าให้ท่านไปรอที่ศาลาริมน้ำเจ้าค่ะ หญิงสาวเนี่ยก็ ตัดสินใจค่ะ เตรียมที่จะ ไปหาชายหนุ่ม เธอก็เรียกเขาว่าซือจือค่ะ แล้วก็ยอบกายอย่างงดงามค่ะ ซึ่งฝ่ายชายก็บอกว่าเทียนเทียนค่ะบอกแล้วไงว่าให้เรียกข้าอย่างไร ซึ่งตัวหญิงสาวก็ยิ้มเอียงอาย แล้วก็บอกที่นี่วังหลวง ผู้ใดจะกล้าเรียกขานท่านเช่นนั้นล่ะ ผู้ชายก็บอกว่าโอ๊ยข้าอนุญาตให้เจ้าเรียกข้าได้ แล้วเขาก็มุ่งมิ้งกันไปนะคะ ต้องพูดว่าสาเหตุที่เธอเนี่ยสนิทกับชายหนุ่มนะคะ ก็เพราะว่าตอนที่กลับมาหยางโจวเนี่ยกับลี่ผิงสองคน ปรากฏโดนโจรค่ะ บุกปล้นรถม้าค่ะ แล้วหัวหน้าโจรเห็นหน้าตาเธอแล้วก็อยากจะจับตัวไป เธอก็รู้สึกสิ้นหวังเหลือเกิน แล้วเขาก็มาช่วยจัดการ โจรร้ายนะคะ ช่วยเหลือเธอได้ทันพอดี แล้วก็คุ้มกันรถม้าเธอมาส่งที่จวนอัครเสนาบดีค่ะ เธอก็ได้พูดถึงเรื่องความกังวลว่าจะต้องกลายไปแต่งงานกับองค์รัชทายาท ซึ่งชายหนุ่มก็บอกว่าโอ๊ยข้าจะยอมให้เจ้าแต่งงานเข้าตำหนักบูรพาได้ยังไง เจ้าก็ต้องเป็นภรรยาของข้าเท่านั้นแหละ อีกห้าวันเนี่ย ข้าต้องไปดูงบประมาณโครงการที่เขื่อนให้ฝ่าบาท เจ้าก็ต้องดูแลตัวเองทั้งนี้รอข้ากลับมา ส่งแม่สื่อไปขอเจ้าที่จวน เป็นฮูหยินของข้า หญิงสาวก็บอกว่าข้าจะรอท่านนะ ชายหนุ่มก็บอกว่าโอ้ไปครั้งนี้เนี่ยกว่าจะกลับอีกหลายวันเลยข้าจะคิดถึงเจ้าแน่ๆเลย พรุ่งนี้เนี่ยออกมาเจอข้าอีกทีนึงได้ไหม เดี๋ยวจะส่งรถไปรับเจ้าที่ท้ายจวน พูดคุยกันสักหน่อยเถอะ เพราะว่าคุยในวังหลวงเนี่ยไม่สะดวกและข้าก็มีของจะให้เจ้าด้วย เธอก็เลยรีบตอบตกลงทันทีค่ะ ในตอนเช้าค่ะก็เธอก็เตรียมตัวที่จะไปหาชายหนุ่มที่คฤหาสน์ส่วนตัว ซึ่งลี่ผิงอะค่ะก็บอกว่าคุณหนูจะไปส่วนตัวแบบนี้มันจะดีเหรอเจ้าคะ เธอก็บอกว่าเนี่ยข้าเนี่ยไม่อยากที่จะแบบจะต้องแบบว่าถูกคนที่บ้านเนี่ยจับให้ไปแต่งงานกับองค์รัชทายาท ก็เลยอยากที่จะกำหนดชีวิตของตัวเอง ยังไงเขาก็ไม่มีทางที่จะผิดนัดสัญญากับข้าแน่นอนเขารักข้ามาก ข้าเชื่อใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายเนี่ย แต่เธอก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางไปค่ะ แต่น่าเสียดายค่ะว่ามีคนที่คิดวางแผนร้ายกับเธอค่ะ ก็เพราะว่ารถม้าเนี่ยก็เริ่มส่ายไปส่ายมาเนี่ย ประตูก็ถูกเปิดออกอย่างแรง แล้วก็ชายในชุดดำปิดหน้าตาเนี่ยกุมดาบเอาไว้ แล้วก็มีเชือกเส้นโตทำให้เธอเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวยิ่งนักค่ะ แล้วก็ตัว เอ่อลี่ผิงเนี่ยก็ถูกกระชากกระแทกตะกูเอ่อออกไปนอกถนนนะคะ เธอก็ได้แต่กรีดร้องค่ะ แล้วก็คนร้ายเนี่ยก็มัดข้อมือข้อเท้าของเธอ แล้วก็พูดว่าเนี่ยหากไม่อยากตายตอนนี้ก็นิ่งๆซะ เธอเนี่ยก็หวาดกลัวเสียเหลือเกินค่ะ พวกมันก็กำลังจะพาเธอออกจากช้างอานด้วย คมดาบเนี่ยก็กดลึกเข้าไปที่ลำคอพร้อมกับสายตาที่ข่มขู่ค่ะ เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็หละหลวมนะคะ ก็ปล่อยให้รถม้าเนี่ยออกไปได้อย่างง่ายดายค่ะ จนกระทั่งถึงโรงเตี๊ยมร้างแห่งหนึ่ง ชายคนนั้นก็กระโดดลงจากรถนะคะ เธอก็ได้แต่กระเสือกกระสน พยายามจะเอาตัวให้รอดค่ะ ความหวังก็พันมาลายค่ะ เมื่อคนร้ายลงกรนะคะ ประตูรถม้าหนีออกทางหน้าต่างอะไรไม่ได้เลย ปรากฏได้ยินเสียงค่ะว่า นี่คือเงินค่าจ้างตามที่พวกเราตกลงกันไว้ ขอบคุณครับคุณชาย งานง่ายๆแบบนี้เอง ซึ่งปรากฏค่ะ เสียงที่ได้ยินค่ะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเสียงของลูกชาย ของฮูหยินเอกค่ะ เขาพูดว่าเนี่ยพี่ใหญ่จะได้หมดเสี้ยนหนามสักที เพราะว่าบางอาจมายุ่งกับผู้ชายของพี่ใหญ่ ส่วนตัวพี่สาวค่ะก็พูดว่าช่วยไม่ได้ ข้าอุตส่าห์ให้ท่านพ่อเนี่ยรับมันมาจากฉางอานเพื่อที่จะให้แต่งงานกับองค์รัชทายาทแทน ไม่ใช่มาแย่งเว่ยอ๋องของข้าซะหน่อย ข้าเนี่ยแอบตามไปฟังนะ พวกมันนัดแนะกัน ข้าเลยต้องรีบกำจัดซะอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มคนร้ายก็ขึ้นรถม้าค่ะ แล้วก็พูดกับนางเอกว่าเนี่ย ถ้าไม่ติดว่าต้องเอาเจ้าไปส่งที่ให้หัวหน้าที่ชายแดนนะ ข้าก็จะขอเชยชมสาวงามซะหน่อยแล้ว ซึ่งก็ถือเป็นโชคดีของเธอที่เธอได้แต่กึ่งหลับกึ่งตื่นไปตลอดเส้นทางค่ะ แล้วก็คนร้ายเนี่ยก็ช่วยแก้มัดบ้างนะคะ ในยามที่เธอต้องกินข้าวแล้วก็ปลดทุกข์นะคะ จนกระทั่งหนึ่งเดือนค่ะ ก็มาถึงจุด พักม้านะคะ ไออาการที่แบบเป็นการที่สูดควันอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอเนี่ยอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเนี่ยก็ค่อยๆสลายไปเธอก็ได้แต่แซงนอนหลับค่ะ ซึ่งชายคนร้ายเนี่ยก็แบกเธอนะคะ ไปพิงเสาด้านในแก้มัดออกค่ะ ไม่ได้ระแวดระวังค่ะ เธอก็เลยสบโอกาสค่ะแล้ววิ่งหนีออกไปค่ะ แล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงเพื่อนๆต้องไปหามาอ่านกันเอาเองนะคะ ความรู้สึกที่ได้นะคะ จากการที่อ่านเรื่องรัตติกาลสิ้นสูญนะคะ ต้องบอกเลยว่าวางไม่ลงค่ะ เนื้อเรื่องมันเป็นอะไรที่น่าติดตามแล้วก็เดายากเดาทางยากมาก ก็ถือว่าคนเขียนวางพล็อตดีนะคะทำให้คนอ่านนี่คือลุ้นตามว่าอยากรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆเคยอ่านเรื่องนี้กันแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะว่าชอบเหมือนกันหรือเปล่า เพื่อนๆ สามารถสนับสนุน Sloth Gangster ได้หลายช่องทาง ตั้งแต่กด subscribe ช่อง YouTube ของน้อง ส่งต่อคลิปน้องให้กับเพื่อนของเพื่อน รับชมโฆษณาและร่วมกิจกรรมของน้องๆในอนาคต โดเนทให้กับน้องๆ ตามรายละเอียดใต้คลิปครับ และเฉพาะแฟนพันธุ์แท้ของน้อง Sloth Gangster เท่านั้น ที่จะเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่น้องสล็อตเตรียมที่จะมอบให้กับเพื่อนๆนะครับ เพียงแค่เพื่อนให้ใจน้อง และโดเนทให้น้อง เพื่อให้พวกเราสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างต่อเนื่องครับ แล้วมาร่วมกันเป็นสาวกของ Sloth Gangster จอมป่วนที่นำโดย Fast Cautious และ Dudu ที่จะมีมุกฮาปั่นป่วนชวนขยี้หัวใจ คลิกเลยโลโก้นี้